สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แอดพามากินหมูกระทะราคาถูกนะคะ แล้วก็น้ำจิ้มเด็ดๆนะคะ ทุกคนนี่ซึ่งราคานะคะก็จะเป็นราคา 168 บาทค่ะ รวมไอติมแล้วรวมเครื่องดื่มแล้วรวมทุกอย่างแล้วนะคะ ก็คือไม่ต้องจ่ายเพิ่มแล้วนะคะ นี่เขาก็จะมีตับมีหมูมีปลาหมึก มีหมึกกรอบ มีหอย มีปลาแซลมอนนะคะ ทุกคนคือดีมากๆ แล้วเขาก็ทำสะอาดด้วยนะคะ ดูค่ะ ดูตับด้วย นี่นะคะก็เป็นของทานเล่นนะคะ มีกับข้าวนะคะ แล้วน้ำจิ้มที่นี่นะคะเขาก็จะมีเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด มีน้ำจิ้มซุกี้ แล้วก็มีน้ำจิ้มสูตรเด็ดจากทางร้านนะคะ ทุกคน ส่วนกับข้าวนะคะ แล้วก็ของทานเล่นนะคะ ก็จะมีเป็นเฟรนช์ฟรายไก่ทอด ข้าวผัดผัดผัก มียำวุ้นเส้นอะไรประมาณนี้ค่ะ ส่วนโต๊ะนะคะ ด้านนอกก็จะเป็นแบบว่าแบบเตาถ่านค่ะทุกคน ส่วนด้านในก็จะเป็นแบบเตาแก๊สนะคะ สามารถเลือกได้เลยค่ะ แล้วที่นี่นะคะเขาก็จะมีสถานีตำส้มตำด้วยนะคะ เป็นบุฟเฟ่ต์หมูกระทะแบบว่าราคาสบายๆกระเป๋านะคะ เหมาะกับคนงบน้อยแบบเราเลยค่ะทุกคน ถ้าใครจะมานะคะ ก็แวะมาได้นะคะ ที่พัทยาใต้ซอย 7 ค่ะทุกคน เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ เขาจะเปิดตั้งแต่เวลา 4 โมงครึ่งค่ะ จนถึงตี 2นะคะ ที่แอดติดใจอย่างหนึ่งก็คือผัดผักนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะทุกคน เขาผัดได้แบบละมุนมาก กินกับหมูกระทะคืออร่อยดีเวอร์ แอดมาตั้งแต่ 4 โมงครึ่งนะคะ แล้วแบบโต๊ะเต็มไวมากค่ะทุกคน ทุกคนต้องรีบมากันนะคะ ทุกคนเพราะว่าโต๊ะจะเต็มไวจริงๆนะคะ คนก็คือเข้ามาเรื่อยๆเลย แล้วหมูหมักของที่นี่นะคะก็คือนุ่มมาก หอม มีแบบเบคอน มีเนื้อหมูนะคะ มีไก่นะคะ ทุกคนนี่อันนี้เป็นหมึกกรอบแบบว่าจิ้มกับน้ำจิ้มของทางร้านนะคะ คือแบบเด็ดสุดค่ะทุกคน นี่นะคะก็เป็นหมึกกรอบของทางร้านนะคะ จิ้มกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดของทางร้านด้วยค่ะ คือแบบหอมอร่อยมากโอ้เอานิดนึงนะคะ เพราะว่าร้อนมาก แล้ววันนี้นะคะแอดก็ขอตัวไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแอดนะคะ ทุกคนเพื่อที่จะรับชมวิดีโอคลิปต่อๆไปนะคะ